สวัสดีครับนะครับวันนี้ช่อง P P พี เค เค Farm นะครับ พามาดูการให้ปุ๋ยนะครับหญ้าแพงโกล่านะครับ ปีนี้ปุ๋ย ยูเรียเพงนะครับก็เลยไม่ ได้ซื้อใส่ใส่ปุ๋ยขี้วัวนะครับ ก็ ไม่ต้องเสียตังค์นะครับแต่ก็เหนื่อย
จะได้เป็นอินทรีย์
ครับแต่เป็นอินทรีย์ ก็นี้ตัดได้ประมาณ อันนี้ล็อกนี้ตัดได้ประมาณสองอาทิตย์นะครับแต่ล็อกพวกนี้ตัดได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ นี่ครับ ก็ เอาปุ๋ยขี้วัวมาใส่กระสอบมากองกองครับแล้วก็ใช้คาดนะครับ มาคาดนะครับเพราะว่าถ้าจะหว่านเหมือนหว่านปุ๋ยเคมีคงไม่ไหวก็มันเหนื่อยนะครับ นี่ครับ แปลงหญ้าเรานะครับแปลงนี้ก็ปลูกเมื่อวันที่สิบสองมกราคมสองห้าหกสี่นะครับซึ่งผมได้ทำคลิปไปนะครับที่ว่าขุดขุดแล้วก็ปลูกนะครับขุดแล้วก็เอาหญ้าแล้วก็กลบนะครับ ใช้มือทำก็เหนื่อยเหมือนกันครับ ก็ ปีหนึ่งผ่านไปวันนี้วันที่สิบ สิบหก มกราคมสองห้าหกห้าวันครูครับก็ ครบปีหนึ่งหนึ่งปีพอดีก็ หนาอยู่ครับ ก็ใช้ได้นะครับ อันนี้ก็ตัดประมาณครั้งที่สามนะครับครั้งที่สามครั้งที่สี่ นะครับ แต่น้องผมที่ตัดเขาเขาตัดติดดินนะครับผมว่าเหมือนกับ เหมือนเขาตัดถอนรากถอนโคนนะครับมันก็เลยมันไม่ไม่หนาเหมือน เหมือนที่อื่นแล้วก็เราไม่ค่อยได้ให้น้ำนะครับให้ เดือนละครั้งนะครับ นะครับ นี่ครับ กองไว้อันนี้ก็ น้ำกำลังไหลมาครับนี่ นะครับก็เปิดโซล่านะครับ เปิดโซล่าเซลล์นะครับเจาะบาดาลนะครับ ปล่อยใส่เลยครับ นี่ครับนี่กำลังไหลมาที่มันไม่เสมอนะครับ ต้องใช้สายสายยางลากนะครับลากไปไว้ที่สูงแล้วให้มันไหลลงมาที่ต่ำนะครับ นะครับที่มันไม่เสมอ ครับ เดี๋ยวก็ ใช้คาดแล้วเกียร์เกียร์นะครับ เกียร์ ปุ๋ยขี้งัวนะครับปุ๋ยคอกนะครับ ครับ ครับ เปิดนะครับเปิดจากที่สูงนะครับ มันก็ ต้อง ขยับสายยางบ่อยๆนะครับเพราะว่าที่มันไม่เสมอนะครับ เอาใส่ไว้แต่เมื่อวานนะครับเมื่อเช้ามากลับมาจากในเมืองมาไม่ มาสายก็เลยน้ำก็เลยไหลก่อนตอนแรกว่าจะมาทำแต่เช้าก็เลยมีธุระนะครับ ใช้สายยางดำนะครับลาก นะครับ ก็แปลงนี้ก็มีวัวสิบตัวก็ตัดได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับตัด นะครับ ตัดประมาณหนึ่งอาทิตย์อันนี้ตรงนี้ก็ตัดได้ประมาณสองสามวันนะครับ ก็ เปิดน้ำใส่ก็ใส่ปุ๋ยคอกเลยครับ มันยังผมว่ามันยังยังบางเกินไปครับว่าจะต้อง ต้องเอาปุ๋ยคอกมาลงอีกนะครับ มันนี้เมื่อเช้าผมลองเกลี่ยดูนะครับ เห็นดูข่าวว่าวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะครับฝนจะลงมาทางอีสานล่างนะครับวันนี้ ตกที่เชียงใหม่เชียงรายแล้วก็อีสานเหนือนะครับก็ ภาวนาให้ตกแรงๆนะครับเพราะว่า หญ้าฝั่งโน้นผมปลูกตั้งแต่วันที่สองมกรานะครับยังไม่มีน้ำเลยครับ ไปเดินดูก็เห็นแต่หญ้าธรรมชาติ งอกมากกว่าหญ้าแพงโกล่าอีกนะครับเดี๋ยว อาทิตย์หน้าก็จะวันวันนี้ ครบสิบสี่วันนะครับก็ยังเห็น ก็ยังไม่ค่อยเห็นหญ้าแพงโกล่างอกนะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าครบยี่สิบเอ็ดวันผมจะถ่ายดูแล้วก็ ถ้าเกิดมีฝนตกวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองก็น่าจะชุ่มนะครับ ครับ ผมก็เดินท่อนะครับเดินท่อยาวไป แปลงนู้นนะครับก็ปลูกเมื่อวันเดือนพฤษภาคม สองห้าหกสี่นะครับก็ ไม่ได้ผลนะครับพอ ก็เลยให้วัววัวเดินกินแต่ตอนนี้ รู้สึกว่าจะขึ้นประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหญ้าแพงโกล่าแต่ไม่ได้รดน้ำเลยไม่ยาวนะครับ นี่ครับ ครับ มาแบ่งปันความรู้กัน แบ่งปันกันครับ ทำไมมันทำไมมันเกลี่ย เกลี่ยให้มันไอเอาออกกว้างๆไปเลย เออ มันเป็นก้อนมันทับหญ้าเลย ไอ้พวกเป็นก้อนมันจะทับหญ้ามันหญ้าไม่งอกดิ นะครับเกลี่ยมันเป็น เป็นเออมันเป็นก้อนก็มีครับ พวกเป็นก้อนนี่น่าจะทุบให้แตกนะครับเพราะว่า มันจะทำให้ไปทับหญ้าทับหญ้าเกิดไม่ได้นะครับ ลองลองทุบดิทุบได้ไหม เออต้องต้องทุบดิ
มันจะทำให้
ครับก็เกลี่ยไปนะครับ นี่น้ำเอ้น้ำก็เริ่มไหลมาแล้วครับ น้ำก็เริ่มไหลมาแล้วครับ ฝั่งนี้จะต่ำสุดนะครับไหลลงไปฝั่งนี้นะครับ มันต้องใส่ทั่วถ้าเป็นนี้มันก็งามจะเป็นบางบางที่ ชั่วที่โดนนะครับ มันหญ้าเป็นกระแห้งนะครับที่ให้วัววัวกินแล้วมัน มันแห้งมันเหลือนะครับเป็นก้อนเอาขึ้นไปข้างบนเลย ครับก็ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อรับชม ช่อง พี เค เค Farm ของเรานะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ